สวัสดีจ้ายายมาอีกแล้วดูดวงให้เหมือนเดิมนะ คลิปนี้สำหรับท่านที่เกิดปีฉลูนะยายจะดูให้ว่าปี2567ที่จะถึงนี้เป็นอย่างไรบ้างยายจะดูให้เป็น3ช่วงนะคะ ช่วงต้นปีกลางปีแล้วก็ปลายปีจ้ะเพื่อนๆนะคะดูพอเป็นแนวทางเล็กน้อยจ้านะท่านที่ดูคลิปจบช่วยกดติดตามให้ยายด้วยนะคะยายขอขอบคุณล่วงหน้าเลยจ้า จ้ายายเริ่มดูให้เลยจ้าเพื่อนๆ ท่านที่เกิดปีฉลูเป็นอย่างไรบ้างจ้า ดีไหมคะปี2567จะถึงนี้ ช่วงต้นปีเป็นอย่างไรบ้างมกราคมกุมภามีนาเมษา ค่ะท่านที่เกิดปีฉลูช่วงต้นปีนี้ดีนะคะ นะมีความสุขกายสบายใจดีค่ะทำกิจการใดๆก็ราบรื่นจ้าท่านที่เกิดปีฉลูจ้าดีใจด้วยนะคะ ท่านที่เกิดปีฉลูช่วงต้นปีทำกิจการอะไรก็ราบรื่นนะคะ มีปัญหาเล็กๆน้อยๆก็แก้ปัญหาได้นะคะไม่เกินกำลังไม่เกินความสามารถจ้ะ นะแล้วยายจะดูให้ช่วงกลางปีนะคะ ท่านที่เกิดปีฉลู ค่ะช่วงกลางปีก็ดีนะคะท่านที่เกิดปีฉลู ปีนี้รู้สึกว่าต้นปีกลางปีนี้จะดีนะได้เดินทางท่องเที่ยวมีคำพูดดีๆจากคนรอบข้างนะคะมีความสุขกายสบายใจดีนะทำงานกิจการใดๆเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆก็แก้ปัญหาได้ไม่เกินกำลังไม่เกินความสามารถนะคะท่านที่เกิดปีฉลูปี2567นี้ ต้นปีกลางปีดีจ้า แล้วดูช่วงปลายปีจะดีไหมคะท่านที่เกิดปีฉลู ค่ะแต่พอมา ช่วงปลายปีนี้อาจจะไม่ค่อยดีนะคะ นะมีเรื่องให้คิดให้กลุ้ม บ้างต้องเดินทางบ่อยครั้ง นะคะท่านที่เกิดปีฉลูต้นปีกลางปีนี้จะคิดจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะแต่ช่วงปลายปีนี้อาจจะไม่ค่อยดีค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะนะคะเดินทางบ่อยจ้ะ นะคะแต่ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะแต่ว่าอาจ จะมีเรื่องให้คิดให้กลุ้มบ้าง อาจจะไม่ค่อยสบายอกสบายใจเหมือนต้นปีกับกลางปีนะ จ้าก็ประมาณนี้แหละจ้ะยายดูพอเป็นแนวทางเล็กน้อยจ้ะท่านที่เกิดปีฉลู นะอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปดูวันดูราศีของท่านแล้วก็เอามาเฉลี่ยดูนะคะ จ้าท้ายนี้ยายก็ขออวยพรให้ท่านที่เกิดปีฉลูจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปจ้าสาธุสาธุสาธุจ้า